ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเรามาติดตามเรื่องของสถานการณ์การเมืองกันบ้างกับช่วงรัฐบาลรายวันค่ะ
ครับ
ทันทุกข่าวสารจากรัฐบาลถึงประชาชน ในรัฐบาลรายวัน
สำหรับเรื่องของข่าวการเมืองวันนี้นะคะก็เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อม
ครับ ครับ
ในการที่จะเตรียมแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาในวันนี้นะคะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนค่ะ
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าเรื่องนโยบายเนี่ยก็คือศึกษามาแล้วนะในวันนี้
ครับ
ยี่สิบเก้า กันยายนตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีจะลุกขึ้นอ่านนโยบายทันทีเพื่อให้ที่ประชุมสภารับทราบค่ะผู้สื่อข่าวถามกังวลหรือเปล่ากับระยะเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดท่านนายกบอกจริงๆเรื่องของการทำงานนั้นเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่นะ
ครับ อืม ครับ
ทำงานมาต่อเนื่องแล้วค่ะหกปีแล้วก็เว้นว่างคือเหมือนเป็นพักร้อนแค่สองเดือนที่ผ่านมาเอง
อืม อาเป็นฝ่ายค้าน สอง เดือน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะในสิ่งที่ทำค้างอยู่ในช่วงสองเดือนเนี่ยก็คือถึงยังไม่ถึงขั้นต้องยกเลิกอะไรดีก็ทำสานต่อ
ครับ
ตนในฐานะที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะสามารถมีนโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ
สำหรับนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภาวันนี้นะคะก็คือเน้นๆเลยก็คือการแก้ปัญหาสี่ด้านนั่นเองค่ะ
ครับ
หนึ่งก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจก็จะลดรายจ่ายค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยการผ่านโครงการคนละครึ่ง
ครับ
แล้วก็จะลดค่าเดินทางค่าขนส่งค่าพลังงานด้วยสองก็คือปัญหาด้านความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชาค่ะซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการสองมาตรการควบคู่กันคือทางการทูตและทางการทหารเพื่อรักษาอธิปไตยของไทยสามก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาตินอกเหนือจากจากจะต้องเร่งระบบทำเตือนภัยแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ต้องปรับปรุงระบบมาตรฐานการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วด้วยให้ทันต่อสถานการณ์นะคะแล้วก็ข้อที่สี่คือปัญหาภัยสังคมค่ะท่านนายกบอกรัฐบาลจะดำเนินการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดการพนันการเอ่อสแกมเมอร์ต่างๆแล้วก็ที่เป็นภัยทางเศรษฐกิจอย่างจริงจังด้วย
ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลยืนยันว่าจะไม่สนับสนุนธุรกิจการพนันทุกรูปแบบไม่มี entertainment ไม่มีแบบคาสิโนและไม่อนุญาตให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วรัฐบาลยังจะให้ความสำคัญกับการแก้ไขรัฐเอ่อแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรกรตกต่ำด้วย
ครับ
โดยเฉพาะราคาข้าวราคามันสำปะหลังและสินค้าเกษตรอีกหลายชนิดพร้อมกับการดำเนินการป้องกันปราบปรามขบวนการลักลอบนำผลผลิตจากเกษตรกรเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตรงนี้ถือเป็นปัญหาสำคัญนะคะที่ทำให้ราคาสินค้าเกษตรในประเทศเราเนี่ยตกต่ำลงอันนี้ก็จะแก้ด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้รัฐบาลก็จะทำระบบสาธารณสุขให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าวัยทุกกลุ่มวัยเนี่ยเข้าถึงการดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วย
ครับ
และจะมีการปฏิรูปกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาค่ะ และรัฐบาลจะจัดให้มีการทำประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ในวันที่มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งหน้าด้วยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางท่านนายกหนูได้พูดไว้เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ครับก็ได้มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษในงาน Thailand China Cooperation Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับระบุว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยต่อเนื่องเป็นปีที่สิบสองแล้วนะครับโดยการค้าระหว่างไทยและจีนในช่วงแปดเดือนแรกของปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมีมูลค่ากว่า สามจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับขยายตัวถึงร้อยละยี่สิบแปดเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นนะครับซึ่งฝ่ายจีนเองก็เป็นตลาดส่งออกสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทยนะครับเช่นทุเรียนมังคุดลำไยมันสำปะหลังแล้วก็ยางพาราแล้วก็ในทางนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นการฉลองนะวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและจีนนะครับซึ่งปีนี้ไทยและจีนเนี่ยก็ยังสามารถบรรลุข้อตกลงการซื้อขายข้าวในรูปแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี ได้นะครับ จำนวนที่ยังคงค้างเนี่ยก็จะมีการส่งมอบอีก สองแสนแปดหมื่น ตันได้สำเร็จด้วยนะครับซึ่งจะเป็นอีกก้าวสำคัญนะครับในการเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศนะครับส่วนในเรื่องของการลงทุนครับจีนก็ยังคงเป็นนักลงทุนโดยตรงอันดับหนึ่งของไทยโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอนาคตนะครับเช่นในเรื่องของพลังงานสะอาดยานยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงรวมถึงเทคโนโลยีชีวภาพด้วยนะครับก็ขณะนี้ก็เป็นการในเรื่องของเชิงการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่จีนก็ยังคงเป็นตลาดหลักในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยตรงนี้นะครับและก็หวังว่าในช่วงวันหยุดยาวหรือว่า
ค่ะ
Golden Week ของจีนก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวที่ไทยมากขึ้นนะครับมั่นใจว่ารัฐบาลทั้งสองฝ่ายเนี่ยพร้อมต้อนรับนะครับอย่างเต็มที่เลยนะครับนอกจากนี้ครับกระทรวงพาณิชย์ยังมีการผลักดันในเรื่องของความร่วมมือทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าเสรีอาเซียนจีนนะครับหรือว่าในส่วนของความตกลงนะครับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคการทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับมณฑลต่างๆระหว่างไทยและจีนนะครับก็จะมีการเปิดประตูสู่การค้าเชื่อว่าจีนและไทยก็ยังจะมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของทั้งสองประเทศต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่ารัฐมนตรีต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจังแล้วนะคะ
ครับใช้เวลาสี่เดือนให้คุ้มค่า
คือมีการเตรียมตัวมาพักหนึ่ง ใช่ เพราะว่ามีระยะเวลามีกรอบระยะเวลากำหนด
อืม
คือจริงๆมันก็เหมือนเป็นข้อดีเหมือนกันนะ
ครับ
เอ่อ เราจะได้คณะรัฐมนตรีที่ทำงานรวดเร็ว
ถูกต้อง
แล้วก็คือเข้ามาถึงทำงานได้เลย
เห็นผลงานเลย
ไม่ต้องมาตั้งฟอร์มทีมหรือคิดก่อน
อืม
คือเขาคิดมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณภราดร ปริศนานันทกุลนะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอวิเศษชัยชาญไปช่วยเหลือ สำหรับที่อ่างทองที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่นะคะแล้วก็ได้มีการชี้แจงถึงกระแสข่าวที่มีการมีข่าวลือบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะยกเลิกโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะคุณภราดรบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเป็นเฟคนิวเป็นการปล่อยข่าวปลอมนะคะ
ครับ ครับ
รัฐบาลไม่มีแนวคิดจะยกเลิกโครงการดังกล่าวนี้มีแต่จะเพิ่มเงินให้ด้วยนะคะ
อืม
ขอให้ผู้สูงอายุสบายใจได้เลยค่ะ
ครับ
ส่วนความคืบหน้านะคะของโครงการคนละครึ่งบอกว่าตอนนี้ก็จะเปิดให้ผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยได้ดำเนินการในเดือนตุลาคมเดือนหน้าที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะส่วนผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่นะ
ครับ อืม
อ่ะความคืบหน้าเป็นยังไงสำหรับโครงการคนละครึ่งค่ะ
ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าคนละครึ่งมีการเรียก อ่า เรียกว่ามีผู้ที่ได้รับรายได้นะ ไม่เกินเกณฑ์ หรือว่ามีผู้เสียภาษีเนี่ยก็จะมีการแบ่งนะ
ค่ะ
คุณพิทยาพรครับ ตอนนี้ก็คือมีการเปิดลงทะเบียนไว้เนี่ยจะใช้สูงสุดวันละ สี่ร้อย บาทเลยนะ
สี่ร้อยบาท
นะครับ เรื่องนี้คุณสิริพงษ์อัครสกุลเกียรตินะครับ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงในเรื่องนี้นะครับ บอกว่าสิทธิ์ในช่วงแรกเนี่ย สามสิบสาม ล้านคนนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นในเรื่องของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านคนนะครับ มีการเติมเงินให้เพิ่มด้วยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จากเดิมที่ผู้ถือบัตรเนี่ยจะได้แค่ สามร้อย นะครับ เพิ่มเป็นอีกเพิ่มเป็น
ค่ะ
อ่า สองพัน บาทนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ช่วงที่จะได้ใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นพฤศจิกาถึงธันวาคมนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี เก้า ล้านคนนะครับ ตรงนี้รัฐจะจ่ายให้ สองพัน บาท ใช้ใน สอง เดือนเช่นเดียวกันนะครับ พฤศจิกาถึงธันวาคม ส่วนข้อที่สามครับ ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน เราอยู่ในกลุ่มนี้นะพี่พลอย
ค่ะ
นะครับ จะได้เงินคนละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ใช้ สอง เดือน พฤศจิกาถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยจ่ายสูงสุดไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน อ่า อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ แต่ว่ารายละเอียดชัดเจนจะเป็นอย่างไรรอติดตามในการแถลงนโยบาย
รอติดตามใช่ค่ะทุกอย่างนี้ต้องคือนโยบายต่างๆที่จะหลั่งไหลออกมาหลังจากนี้
นะครับ ครับ
รอสองวันนี้วันนี้กับพรุ่งนี้พอแถลงนโยบายเสร็จเราได้ทราบกันแน่นอนนะคะ
อืม ครับ
นี่เป็นการอัปเดตนะคะสำหรับเรื่องของข่าวการเมืองนะคะในช่วงของเอ่อรัฐบาลรายวันนะคะ
รัฐบาลรายวัน ครับ